กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมจำลองการตกปลา แล้วก็เข้ากันเลย ถ้าเกิดเสียงรบกวนอย่างไรก็ขออภัยด้วย นี่เราก็เข้ามาแล้วอ้าว รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิป ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไอ้ที่ไม่มีเวลาเนี่ย เอาไปเล่นเกมนะ อาจจะไม่มีเวลามากๆเลย อันนี้ผมก็ ซื้อ iPhone มาไม่กี่วันนี่แหละ ก็เลยลองมาอัดคลิปดู ว่ามันลื่นจริงเปล่า นี่สรุปมันลื่น ผมก็จะเล่นให้ทุกคนดู ถ้าผมไม่ว่างเล่นคอมอย่างไรก็ขออภัยด้วย บางครั้งก็อาจจะมาแคสเกม แคสในโทรศัพท์แทนเนาะ โทรศัพท์ผมก็มันลื่นแล้ว ปกติมันไม่ลื่นผมก็ ไม่เนี่ย ไม่ เนี่ย ไอ้โฆษณาข้างบนไม่ต้องไปสนใจนะ ผมแค่ติดตามเฉยๆไม่เป็นไรหรอก วันนี้เราก็มาเล่นแบบนี้ให้ดูกันเลย ไอ้ข้างหน้าเนี้ย เนี่ย ไอ้เรือเนี่ย เรืออะไรไม่รู้ ผมไม่รู้อ่ะ ไม่ได้เล่นนานอ่ะ ผมจะสอนมือใหม่เล่นเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นอ่ะ อย่างแรกเราก็จะเกิดเกาะข้างหน้าที่ผมอยู่น่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็มาดูคลิปนี้ได้นะ ผมก็ สอนเล่นนะ อาจจะไม่ได้สอนแบบละเอียดเหมือนคนอื่น แต่ก็ดูได้นะคลิปผมอะ ทุกคนก็ น่าจะเกิดมาตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ท่านผู้ชมก็เดินมาเอาเป็ดตกปลา ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไม่นี่ เดี๋ยวแบบ เดินมาเอาตบไปตกปลากับลุงคนนี้มั้ง ที่ผมเล่นคร่าวๆ เมื่อก่อนผมเดินมาเอาเป็ดตกปลาตรงนี้ แล้วผมก็ ไปตกปลา แถวๆนี้แหละ แล้วผมก็ ตกปลาให้เต็มเนาะ แล้วจากนั้นก็เอาไปขาย เนาะเอาไปขาย จุดขายแล้วก็ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเจอกับแคสเตอร์ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ เจอกับแคสเตอร์คนนี้ก็กดขายไป กดแน่นอน กดไป เราไม่มีของมาขายไง ผมไม่มีปลามาขายอะ่ะ เดี๋ยวผมตบสักตัวก่อน แป๊บนะ ขอตบสักตัวก่อน ได้ละได้ละ ก็ตบไม่ค่อยยากนะแค่กดให้มันอยู่ หลอดสีเขียว อย่าให้มัน ออกกรอบสี แดงอ่ะ สีแดงอ่ะอย่ามันนี่ เดี๋ยวมันจะตบไม่ได้เอา อันนี้ก็ขายอย่างนี้ ใครมันมีกรอบให้อยู่ว่าจะขายทั้งหมดหรือจะขายหนึ่งตัว ผมก็จะขายหนึ่งตัว99 บาท ก็เก็บเงิน พอเก็บเงินเสร็จแล้ว อยากซื้อเป็ดตกปลาใหม่เนาะ แล้วก็มา แป๊บนะ ขอหาก่อน ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย แล้วก็เราก็มา ตรงนี้มั้ง ใช่ตรงนี้ มาหาร้านค้าตรงนี้ ร้านค้าตรงนี้ แล้วก็ เข้าไปเลย พอเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอกับคนนี้ แล้วก็กดคุยใช่เราจะมาซื้อของ เราก็จะหาของเลย เราจะอัพไม่อัพแล้วแต่คุณ หอก อันนี้หอกไว้ ปาใส่ฉลามเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาสอนต่อเนาะ กระเป๋าอันนี้ก็ไว้เก็บปลา ค่อยๆไล่อัพไปมันจะต้องใช้เงิน ที่มันเป็นรูปดาวอันเนี้ย เนาะ แล้วก็ไอเทมพิเศษ มันต้องใช้ เพชรอันเนี้ย ในการซื้อ ผมก็ยังไม่มีสักอันเลย ผมก็รู้คร่าวๆแค่นั้นแหละ ถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงแบบผมนี่แบบนี้ อย่างเช่นนกอันนี้ เนาะ ผมขอหาก่อนอ๋อมันอยู่ตรงนั้น นั่นอยู่ตรงนั้น ผมก็พามา ร้านนี้ ที่มันเป็นรูปรอยเท้าหมีอ่ะ ก็กดเข้ามา เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนะ ก็เข้ามาคุย เอ้ยเสียงไม่ใช่ละ ก็อยากได้ไข่ใช่ไหม ก็กด เปิด มันจะมีแรนดอมสุ่มไปเนาะ อันนี้750เนาะ แล้วก็เปิดไป มันก็จะสุ่มเนาะว่าเราได้อันดีไม่ดี มีธรรมดากับไม่ธรรมดาเนาะ แล้วก็ใช้ได้เลย การที่เรากดใช้เราก็กดตรงนี้ กด ตรง เฮ้ย ไม่ใช่แหละ แป๊บนะครับ เดี๋ยว ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะ อยู่ไหนวะ เอาเฮียละ อยู่ไหนวะ เฮ้ย หายเฉย ผมไม่รู้ว่าหายไปไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะ แล้วท่านผู้ชมก็กดตรง เฮ้ย
100เดียวมึงจะได้ตังค์20,000ในเกม
ให้ท่านผู้ชมอ่ะ กดตรงกระเป๋าตรงนี้นะ กดไป ท่านผู้ชมก็จะ อยู่ตรงหน้ากระเป๋า ท่านผู้ชมก็กดมาตรง เนี้ย ตรงเนี้ย ท่านผู้ชมก็ กดใช้เลย ท่านผู้ชมอยากใช้อันไหนก็ใช้เลย อย่างเช่นผมจะใช้ตรงเนี้ย นี่ใช้โน้ตตัวนี้ผมก็กดใช้ อย่าไปกดขายนะ ถ้ากดขายไปปุ๊บ ของก็จะหายนะ ถ้าอยากขายก็ขายได้นะ จะขายอันที่กากๆแนะนำนะ ไออันนี้ก็คือ skin นะ ก็เราสามารถสุ่ม skin ได้ เริ่มต้นที่ 5,000 ผมก็จะลองสุ่ม1อันเนาะ มา ผมจะได้แลไม่แล ดูกัน เอาหายอีก เฮ้ย ไม่เป็นไร กินไหนไม่รู้อ่ะ ผมมีเยอะมาก ผมก็จะมาสอน ซื้อเรืออีกนะ มันจะมีปลดล็อกเกาะไปเรื่อยๆนะ ลองดูตามแผนที่ ก็เข้าร้านซื้อเรือ แล้วก็คุยกับเด็กนี่ เอ้ย คุยกับคนนี้ ก็กด เฮ้ย กดใช่ แล้วเราก็หาซื้อเรือได้เลย มีหลายเรือหลายราคา เราก็ลองหาดู มีไอเทมหาฉลามด้วย เอ้ย ไม่ใช่ดิ อะไรไม่รู้เนี่ย ผมยังไม่รู้เลย ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเนาะ กับแมปนี้ก็ เล่นเป็นเฉยๆ ก็อยากจะมาแนะนำให้คนที่ ยังเล่นไม่เก่งเนาะ ลองเล่นดู อาจจะติดใจแบบนี้ก็ลองเล่นดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย